สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันนะครับ คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวของรายการครับเป็นการเปิดสนามมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบเจ็ดสาย เอ รอบแรกนัดแรกครับเป็นการพบกันระหว่างครับโจโฉสอเสือเพชรพบทางด้านเพชรนาคาวอพอลำปางพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับคู่ที่สองครับคู่ค้ำของรายการครับเปิดสนามมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับครั้งที่สิบเจ็ดสาย เอ รอบแรกนัดแรกเป็นการพบกันระหว่างเพชรเวียงจันทร์สอกุลวงศ์นะครับเป็นนักมวยสัญชาติลาวพบทางด้านยุทธชัยสมศักดิ์ก่อสร้างพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการแก้มือล้างตาอีกครั้งครับ เป็นการพบกันระหว่างแก่นสวนสสิประภายิมครับเคยชนะมาพบทางด้านยอดบัวเงินสอเสือเพชรเคยแพ้มานะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นคู่ที่สามรองคู่เอกครับ มาถึงมวยคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับไฮไลท์เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างครับวันฉลอง พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นแชมป์อยู่พบทางด้านครับ รณชัยสันติอุบลครับเป็นผู้มาชิงแชมป์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นนัดเปิดสนามมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครับครั้งที่สิบเจ็ดสาย เอ รอบแรกนัดแรกครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับโจโฉสอเสือเพชร พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเพชรนาคาวอพอลำปางครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เป็นคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับนัดเปิดสนามรอบแรกสาย เอ ครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งเลยนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนครับก็เป็นทางด้านโจโฉสอเสือเพชรครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะขวาต่อยขวาดีครับอาวุธหนักแรงหมัดศอกคมครับวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีครับประเภทบู๊ดุดันมีฮึดมีสู้ตลอดครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ อาวุธมวยครบเครื่องครับเตะต่อยรุนแรงวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวครับบู๊สู้ดีครับเสียดสีท้ายๆการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับฟอร์มหลังครับมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่สองให้กับมัมมัมเอกบางไทรเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนทองไทยสกระเสมรักเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนไม้เอกสิทธิ์กำนันใหญ่ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเพชรนาคาวพลำปางครับ เป็นมวยประเภทครับ บูดุดันไฟเตอร์เปิดเกมครับ อาวุธมวยครบเครื่อง จังหวะเตะต่อย หนักหน่วงรุนแรงครับ หมัดศอกคม เตะต่อยคล่องครับ หลักเหลี่ยมดี จังหวะดักสาดแข้งนะครับ รุนแรงเกาะในเด้งตีครับ เหนียวแน่นแข็งแรงครับ เสียดสีท้ายๆ การยืนระยะมั่นคงครับ ไล่แขนขึ้นคอ ปั้มรัดมัดตีเหนียวครับ อาวุธมวยครบเครื่องครับ จังหวะเตะต่อยหมัดศอกรุนแรงครับ หลักเหลี่ยมดี บูดุดันครับไฟเตอร์ สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินี ชนะคะแนนเสือดำสมิงไพรมวยไทยยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เวทีมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับเสือดำสมิงไพรมวยไทยยิมเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับ คู่ค้ำของรายการนะครับ เป็นมวยรอบปุนเสือมวยไทยพันแท้นะครับ ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ สาย เอ รอบแรกนะครับ นัดเปิดสนามสาย เอ รอบแรก เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับ เพชรเวียงจันทร์สกุลวงศ์นะครับ เป็นนักมวยสัญชาติลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้าน พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ ยุทธชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง คู่นี้ครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เป็นคู่ที่สอง คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับ คู่ค้ำของรายการครับ มาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยครับ ก็เป็นทางด้านเพชรเวียงจันทร์สกุลวงศ์ครับ เป็นนักมวยสัญชาติลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นมวยประเภทครับ จังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกรุนแรง อาวุธมวยนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ จังหวะเตะขาต่อยหมัด เจาะยางขว้างกระจกครับ หนักหน่วงรุนแรงครับ วงในไล่แขนขึ้นคอ ปั้มรัดมัดตีรุนแรงครับ อาวุธครบเครื่องบู๊ดุดันครับ มีฮึดมีสู้ตลอด วงในครับ ไล่แขนขึ้นคอปั้มตีเด้งตีครับ แข็งแรงเหนียวแน่นครับ มีฮึดมีสู้ตลอด หัวจิตหัวใจเกินร้อย ฟอร์มหลังครับมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามเพชรรุ่งเรืองสอลื่นลมครับเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินี แพ้คะแนนเพชรภูไทยอีมิเนนแอร์เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนอาร์ตสิทธิ์ป่าเบี้ยวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านยุทธชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับเป็นมวยรูปร่างดีครับจังหวะ เตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงครับวงในปั้มตีรุนแรงเชิงชกฉลาดครับประเภทมีฮึดมีสู้ตลอด เข่าในเหนียวแน่นครับหลักเหลี่ยมดีครับประเภท เดินหน้าท้าชนครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธครับมีหมัดศอกเสริมนะครับระยะประชิดครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับมีศอกสลับนะครับ ศอกคมเชิงชกฉลาดครับวงในมีลูกไล่แขนขึ้นคอครับมีขวางหน้าครับดันแทงดันเสียบครับเข่าในเหนียวแน่นครับเสียดสีท้ายๆนะครับปลายมั่นคงครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนยอดขุนทัพสอเตชะพันธ์เมื่อวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่ให้กับเพชรดำสจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่ก้องเพชรดาบหมีนครบาลเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบที่จังหวัดนครราชสีมาครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของรายการนะครับเป็นการแก้มือล้างตากันนะครับอีกครั้งเป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงแก่นสวนสสิประภายิมครับเคยชนะคะแนนมานะครับล่าสุด พบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินครับยอดบัวเงินสอเสือเพชรครับ เคยแพ้คะแนนมานะครับล่าสุดคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นคู่ที่สามรองคู่เอกของรายการครับแก้มือล้างตานะครับ มาดูมวยคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านแก่นสวนสสิประภายิมครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยหมัดศอกคมครับ ปล้ำตีรุนแรงอาวุธครบเครื่องครับเคยชนะคะแนนมานะครับวงในนะครับเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับจังหวะเตะต่อยครับหมัดศอกรุนแรงประเภทบู๊สู้ดีครับมีฮึดมีสู้ตลอด หัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ จังหวะเตะขาต่อยหมัดแรง หลักเหลี่ยมดีครับอาวุธมวยครบเครื่องหมัดหนักศอกคมเข่าในเหนียวครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากๆชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่สองศักดิ์มงคลศักดิ์บุรีรัมย์ครับเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนยอดบัวเงินสอเสือเพชรเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบครับที่สนามมวยลุมพินี มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านยอดบัวเงินสอเสือเพชรครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดนะครับหนักหน่วงรุนแรงหมัดศอกคมครับอาวุธรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีครับวงในไล่แขนขึ้นคอปั้มตีเหนียวแน่น มีหมัดศอกเสริมครับยืนระยะนะครับเสียดสีท้ายๆมั่นคงแข็งแรงครับต้นๆนี่หลักเหลี่ยมดีครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดแรงอ่ะหมัดศอกคมเชิงชกฉลาดครับบู๊ดุดันครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธครับเสียดสีท้ายๆนี่ต้องดูนะครับเข่าในเหนียวครับปั้มรัดมัดตีรุนแรงฟอร์มหลังมีชนะคะแนนขุนหาญเล็กเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแพ้คะแนนประกายเพชรอีมิเนนแอร์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับแก่นสวนสสิประภายิมเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านวันฉลอง พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าวันฉลองสิทธิ์ซ้อน้องเดิมนะครับเป็นแชมป์อยู่พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับรณชัยสันติอุบลครับเป็นผู้มาชิงแชมป์ จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับเป็นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นแชมป์ครับฝ่ายน้ำเงินรณชัยสันติอุบลมาชิงแชมป์ครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงเลยครับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าวันฉลองสิทธิ์ซ้อน้องครับ เป็นแชมป์อยู่นะครับป้องกันแชมป์นะครับ เป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับเป็นมวยจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้าย หมัดศอกซ้ายรุนแรงครับครบเครื่องเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดนะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์นะครับกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดีกว่านะครับผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่าแต่ว่าเสียเปรียบนะครับรูปร่างช่วงชกครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียแขกนะครับซ้อมอยู่กับเสียแขกครับพีเคแสนชัยนะครับจังหวะเตะต่อยซ้ายรุนแรงหมัดศอกซ้ายอันตรายครับครบเครื่อง เก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีครับ การผ่านมวยเบอร์มวยนี่ถือว่าผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่านะครับ ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนสปรินเตอร์แป่งกองปราบเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งให้กับนิชิกาวะ นักมวยชาวญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประเทศญี่ปุ่น ครั้งสุดท้ายครับไปเอาชนะคะแนนอาชาในเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สนามมวยลุมพินีครับมาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านนะครับรณชัยสันติอุบลนะครับมาชิงแชมป์นะครับเป็นมวยประเภทครับรูปร่างช่วงชกวันนี้ได้เปรียบครับเป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีสภาพร่างกายดีครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับถนัดนะครับทางเดียวกันเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกซ้าย รุนแรงอาวุธครบเครื่องฝีมือดีครับมีลูกขวางหน้าค้ำแทงปั๊มรัดมัดตีบูสู้ดีครับ หน้าเสือเป็นรองนะครับเสียดสีท้ายๆปลายมั่นคงครับได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับสภาพร่างกายสด ฝีมือดีครับเตะต่อยซ้ายรุนแรงหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดครับประเภทมีฮึดมีสู้ตลอดนะครับเสียเปรียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมนะครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนบุญชนะนายกเอท่าสันลาเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ช่องเจ็ดสีเสมอกับทางด้านวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนกุมันดอยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต